สวัสดีค่ะลุงป้าน้าอาทุกๆคนนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีอากาศดีที่สุดในสวีเดนนะคะ วันนี้แดดประมาณ 13 องศานะคะ อากาศกำลังดี คุณพ่อชวนแม่ลงสวนนะคะ เราก็จะมาทำสวนให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะลงมือปลูกต่างๆนะคะ ก็นี่ค่ะพอมาถึงสวนแม่แป้งก็มาเห็นสวนมันล้มระเนระนาดนะคะ ก็รั้วของแม่แป้งล้มไปแบบคนละทิศคนละทางนะคะ แม่แป้งก็เลยต้องการที่จะทำรั้วให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แต่คุณพ่อแกต้องการที่จะมาขุดดินขุดหญ้าเลยนะคะ ความคิดไม่ตรงกันก็มีการหยุมหัวกันนิดนึง ก็คือความคิดไม่ตรงกันนะคะ คือของเราเราคิดว่าเราต้องการความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะลงมือปลูกอะไรนะคะ เพราะว่ามันสะดวกต่อการเพาะปลูกนะคะ แต่คุณพ่อนี่คือแกคิดว่าต้องการที่จะขุดดินอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะมาทำความสะอาด คือมันย้อนแย้งกันมากค่ะ คือแม่แป้งไม่รู้ว่าแกคิดยังไง ก็เลยสรุปแม่แป้งก็ต่างคนต่างทำกันนะคะ เราคิดว่าอันไหนเราดีเราก็ทำไปก่อน อันไหนที่คุณพ่อคิดว่าแกทำถูกแกก็ทำไป ก็สรุปแม่แป้งก็มีงอนกันนิดนึงนะคะ ก็นี่ค่ะก็คือมาเอาเศษผ้าออกเอาเศษไม้ออกนะคะ ก็เลือกว่าอันไหนเศษไม้อันไหนดีแม่แป้งก็จะเอาไปเก็บไว้ข้างหน้า อันไหนที่ไม่ดีแม่แป้งก็จะเอาไปไว้ข้างหลังไว้เผานะคะ ส่วนพลาสติกนะคะแม่แป้งก็จะเก็บไว้นะคะ ไว้ในถุงขยะเพื่อจะเอาไปทิ้งที่อื่นนะคะ ไม่สามารถเผาได้นะคะ ก็นี่ค่ะเก็บไปคุณพ่อก็ตามง้อไปด้วยนะคะ ก็แม่แป้งก็จะเก็บของไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบทำให้เสร็จก่อนที่เราจะเริ่มลงมือเพาะปลูกอย่างอื่นต่อไปนะคะ ก็นี่ค่ะเก็บให้เรียบร้อยดูตะปงตะปูให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะก็เก็บไปเรื่อยๆ แล้วก็เช็คดูว่าตรงไหนมีตะปงตะปูเหลือมีเศษมงเศษไม้ที่เรายังเก็บไม่หมดออก ต้องเก็บออกให้หมดนะคะ เพราะว่ามันอันตราย เพราะว่าเรามีลูกน้อย เดี๋ยวลูกเราก็ต้องมาด้วยสักวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาเหยียบได้นะคะ แล้วก็เป็นอันตรายต่อเราด้วย เสร็จแล้วแม่แป้งก็เอากระถางมาไว้ในบ้านน้อยนะคะ เผื่อไว้ปลูกผักนะคะอีก แล้วก็ดูเช็คดูว่ากระถางไหนแตกไม่แตก อันไหนดีไม่ดี อันไหนที่แตกแล้วแม่แป้งก็จะเก็บไปทิ้ง อันไหนที่ว่าดีแม่แป้งก็จะไว้ปลูกต่อไปนะคะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะมารื้อเอาตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่ามันรกมากจริงๆ และอีกอย่างตรงนี้นะคะแม่แป้งกะว่าจะไว้ปลูกผักอย่างอื่นนะคะ ว่าจะซื้อบ้านผักมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ดินตรงนี้แข็งมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้คุณพ่อมาไถแล้วก็ขุดดินออกขุดอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตอนนี้แม่แป้งก็คือรู้สึกว่าตัวเองเจ็บมือมาก คือทำงานจนลืมเลยว่าตัวเองใส่เฝือกนะคะ คุณพ่อก็มาถามเรื่อยๆ ก็คือมาง้อเมียนั่นแหละค่ะทุกคนก็ตามประสากันผัวเมียนะคะ มีทะเลาะมีง้อมีงอนกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็นี่ค่ะเสร็จแล้วก็แม่แป้งก็จะมาถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าให้คุณพ่อนะคะ เผื่อพรุ่งนี้แม่แป้งมาไม่ไหวเจ็บมืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คิดว่ามาได้ละค่ะ ก็จะมาขุดดินตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อย มาทำให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเริ่มปลูกผักสวนครัวนะคะ เสร็จแล้ว เราก็มานั่งกินข้าวต่อนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวสรุปว่าจะกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยมากแล้ว มันแดดมันเริ่มร้อนมาก ก็ลูกๆกันอยู่กันเองนะคะ อยู่กับพี่สาวก็เป็นห่วงลูก ก็กินข้าวเสร็จแม่แป้งว่าจะแวะไปเก็บผักกูดก่อนจะกลับบ้านนะคะ ก็จะเอาไปทำเป็นอาหารเย็นต่อนะคะ ก็นี่ค่ะ ตามมาเก็บผักกูดกับแม่แป้งต่อกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนได้ผักกูดพอประมาณนะคะ เราก็เลยลัดเลาะเขากลับบ้านกันนะคะ เราก็ปีนป่ายเล่นไปตามทางนะคะ ก็มีความสุขกันสองคนผัวเมียจ้ะ กระหนุงกระหนิงกันนะจ๊ะ หายเหนื่อยเลย มาถึงบ้านก็นี่ค่ะ เฝือกแม่แป้งพังยับเลยค่ะทุกคน นิ้วก็เจ็บ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่แป้งต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีจ้า